ช่วงนี้นะคะมี่ก็มีปัญหาเรื่องขับถ่ายมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนท้องผูกนะคะ เป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่เด็กค่ะ เนื่องจากมี่เนี่ยเป็นคนชอบกินเยลลี่มากๆนะคะ เลยมีปัญหาที่ลำไส้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้ยังทานผักน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ทานผักที่บ้านเนี่ยก็ออกไปข้างนอกเนี่ยกับข้าวอาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีผักเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทานผักด้วย ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ มี่ก็ไม่ค่อยได้เข้ายิมค่ะ ร่างกายมี่รู้สึกว่าหุ่นแผลมากๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ ฟิตแอนด์เฟิร์ม เลย ตอนนี้ค่ะมี่ก็เลยหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่จะมาช่วยตอบโจทย์แก้ไขปัญหาเหล่านี้ของมี่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมี่ก็จะมา review แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆชมกันค่ะว่ามี่ทานผลิตภัณฑ์อะไรอยู่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มี่ทานอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ NEXDAY นะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะที่มี High Fiber แล้วก็ Probiotic สูงนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะช่วยเพิ่มกากใยในทางเดินอาหารค่ะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายด้วย นอกจากนี้ยังช่วยเผาผลาญไขมันแล้วก็กระชับสัดส่วนด้วยนะคะ คือเรียกได้ว่า Burn Block Build แล้วก็ Detox เลยค่ะ ซึ่งเทคนิคในการดูแลหุ่นแบบ สาม บี ดี นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ซึ่งหนึ่งนะคะก็คือการ Burn ค่ะ คือเร่งและฟื้นฟูการเผาผลาญพลังงานในร่างกายค่ะสองนะคะก็คือบล็อกค่ะ ลดการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตและลดการสะสมของไขมันในร่างกายสามนะคะก็คือบิวค่ะ ช่วยดูแลเสริมสร้างรูปร่างให้กระชับสัดส่วนหุ่นดีฟิตและเฟิร์มค่ะสี่คือ DTOX ช่วยดูแลระบบขับถ่ายและสารพิษตกค้างในร่างกาย ในเรื่องของส่วนผสมนะคะเขาก็มีส่วนผสมหลักอยู่สามตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ คือสารสกัดจากเมล็ดกาแฟเกชาจากประเทศปานามาค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยค่ะ แจ้งว่าถ้าเกิดเราทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ จะช่วยลดน้ำหนักได้ อีกทั้งนะคะยังช่วยยับยั้งการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตและการสะสมของไขมันในร่างกาย และป้องกันการสะสมไขมันในตับรวมถึงช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สารสกัดจากกาแฟพันธุ์เกชานี้นะคะ ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวที่สองนะคะ ก็คือสารสกัดจากชาสีม่วงค่ะ ซึ่งเขานะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็ง รวมไปถึงช่วยบำรุงให้ผิวพรรณเนี่ยผ่องใสนะคะ ลดจุดด่างดำ ชะลอวัย แล้วก็ช่วยป้องกันริ้วรอยค่ะสารสกัดตัวที่สามนะคะ ก็คือสารสกัดจากเลมอนบาล์มค่ะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะ เขาวิจัยมาแล้วค่ะว่าดีต่อระบบทางเดินอาหาร ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันและช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยดักจับไขมัน ยับยั้งการสะสมของไขมันและไขมันบริเวณหน้าท้อง ช่วยกระชับสัดส่วนและช่วยขจัดของเสียออกจากร่างกายค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม NEXDAY เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ แน่นอนว่าต้องเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ต้องการให้ระบบย่อยเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ต้องการล้างลำไส้ ต้องการ DTOX ขับของเสียนะคะ โลหะหนักหรือว่าสารพิษต่างๆเนี่ยออกจากร่างกายนะคะ รวมไปถึงผู้ที่ต้องการให้ระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ควบคุมน้ำหนักลดการสะสมของคาร์โบไฮเดรตและไขมันในร่างกายนะคะ อีกทั้งค่ะผู้ที่ต้องการให้ผิวพรรณเนี่ยผ่องใสกระจ่างใสขึ้นก็ทานได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับแพคเกจจิ้งนะคะเขาก็จะมาในรูปของกล่องกระดาษค่ะโทนสีขาวน้ำเงินนะคะมีพลาสติกหุ้มมาอย่างดีค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ค่ะเมื่อเปิดออกมานะคะก็จะเจอเหมือนกล่องอีกชั้นหนึ่งนะคะก็ให้เราดึงข้างๆออกมานะคะก็จะมีห่อเมล็ดแคปซูลเนี่ยบรรจุอยู่นะคะหนึ่งกล่องบรรจุอยู่สิบห้าซองนะคะหนึ่งซองบรรจุหนึ่งแคปซูลนั่นก็คือหมายความว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าแคปซูลนั่นเองค่ะซึ่งเขาทำมาดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยเราก็จะหยิบออกมาเป็นซองแคปซูลได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะด้านข้างนะคะก็ยังมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์ซ่อนอยู่ด้วยนะคะสำหรับวิธีรับประทานอาหารเสริม NEXDAY นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่ทานวันละหนึ่งแคปซูลนะคะฉีกออกมาแล้วก็ทานได้เลยค่ะโดยที่เม็ดแคปซูลของเขานะคะจะเป็นสีขาวค่ะแล้วก็จะมีชื่อแบรนด์นะคะพิมพ์อยู่ด้วยนะคะ Amwish นะคะเมื่อเราทานแคปซูลเข้าไปแล้วนะคะให้ดื่มน้ำตามค่ะ สองถึงสาม แก้วเพื่อป้องกันการอุดตันของลำไส้นะคะเนื่องจากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมีส่วนผสมของใยอาหารแห้งอยู่ค่ะ ซึ่งส่วนตัวนะคะมิจะทานหลังอาหารเช้าเนื่องจากว่าพอทานอาหารเสร็จเนี่ยก็จะได้ทานต่อได้เลยแล้วเราก็จะไม่ลืมด้วยก็คือทานเป็นรูทีนไปเลยทุกวันนะคะส่วนผลลัพธ์นะคะที่มีสัมผัสได้นะคะตั้งแต่วันแรกที่ทานเลยก็คือว่าพอทานไปแล้วเนี่ยมีขับถ่ายดีมากคือตอนแรกมี่ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากว่าเราใช้ชีวิตปกติเลยนะคะเราไม่ได้แบบทานอะไรแบบแตกต่างไปจากเดิมนอกจากว่าทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะตอนเช้ามาคือตรงเวลาเป๊ะเลยนะก็คือแบบเข้าห้องน้ำแบบรู้สึกถ่ายสุดมากๆรู้สึกสบายท้องสุดๆเลยค่ะรู้สึกแบบวันนั้นอารมณ์ดีแจ่มใสขึ้นมาเลยค่ะนอกจากนี้นะคะเมื่อทานอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะไม่รู้สึกว่าช่วยผิวพรรณไม่ดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยดูผ่องกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วจิตใจก็รู้สึกแจ่มใสมากด้วยค่ะรู้สึกจะไม่หงุดหงิดง่ายนะคะเพราะว่าเราได้ขับของเสียออกจากร่างกายค่ะในเรื่องของการเผาผลาญนะคะมีก็มีการแบบเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมีไขมันสะสมเยอะมากแล้วนะคะก็เลยเริ่มคิดที่จะกลับมาออกกำลังกายพร้อมกับทานอาหารเสริม NEXDAY ตัวนี้ค่ะก็รู้สึกว่าร่างกายเนี่ย ฟิตแอนด์ เฟิร์ม ขึ้นนะคะสังเกตได้จากเวลามีทานอาหารดึกๆทุกทีปกติเนี่ยไขมันบริเวณช่วงท้องหรือว่าพุงน้อยเนี่ยจะยื่นออกมาไวมากค่ะแต่พอทานอาหารเสริม NEXDAY เนี่ยรู้สึกว่าหน้าท้องแบนราบมากนะคะคือมันดีมากๆเลยค่ะโดยรวมนะคะมี่ก็รู้สึกดีมากๆกับการทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม NEXDAY ตัวนี้ค่ะพอนอกจากจะช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารการขับถ่ายของมี่แล้วนะคะช่วยร่างกาย ฟิตแอนด์ เฟิร์ม เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นแล้วนะคะผิวพรรณยังรู้สึกว่าขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะอารมณ์ก็แจ่มใสขึ้นด้วยนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะคะได้ขับของเสียภายในออกจากร่างกายค่ะเลยส่งผลลัพธ์สู่ภายนอกนะคะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยดูกระจ่างใสและจิตใจก็แจ่มใสขึ้นมากด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ NEXDAY มิจะทิ้งรายละเอียดไว้ทางด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย